เงินเดือนออกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนคุณรู้หรือไม่ว่าข้าราชการยุค 2025 อย่างเราเรามีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือนได้ถึง2รอบต่อเดือน เรื่องนี้อาจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปเลย มาดูกันว่าสิทธิพิเศษนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้าง และเงินเดือนรอบต่อไปจะเข้าวันไหนกันแน่ เฮวันนี้เงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำงวดเดือนตุลาคม 2568 เข้าบัญชีแล้ว รัฐบาลจ่ายตรงตามกำหนดเวลาแป๊ะๆทั่วประเทศใครที่รอเงินเดือนออกเพื่อหมุนเงินใช้จ่ายบอกเลยว่ารอบนี้มีเงินใช้ก่อนใครเพื่อนแน่นอน แต่สำหรับใครที่อยากวางแผนการเงินให้แป๊ะปังกว่าเดิมต้องรู้กำหนดการจ่ายเงินเดือนรอบต่อไปด้วยนะ จะได้บริหารจัดการเงินในกระเป๋าได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ประกาศกำหนดการโอนเงินเดือนข้าราชการประจำเดือนตุลาคม 2568 ไว้อย่างชัดเจนแล้ว โดยแบ่งการจ่ายออกเป็น2รอบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการทุกท่าน ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เงินเข้าแล้ววันนี้ รอบที่ 2 โอนเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนยังไม่รู้การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำแบบ2รอบต่อเดือนนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 แล้วนะเหตุผลก็คือเพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการการเงินส่วนตัวได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือน นโยบายนี้เปิดโอกาสให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถเลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือนได้ตามความสมัครใจโดยมีเงื่อนไขว่าต้องแจ้งความประสงค์ปีละ1ครั้งในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้น ช่วงเวลาการยื่นเอกสาร วันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสารส่วนราชการที่สังกัด เช่นหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่ สำคัญมาก การยื่นความประสงค์นี้จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปนั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากรับเงินเดือน2รอบตั้งแต่เดือนมกราคม 2569 คุณต้องยื่นเอกสารภายในวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นี้นะ สำหรับผู้ที่ไม่ประสงค์จะรับเงินเดือน2รอบก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะคุณจะยังคงได้รับเงินเดือนในรอบที่2ของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียวเหมือนเดิม ปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการปี 2568 อัปเดตล่าสุด เพื่อให้ทุกคนวางแผนการเงินได้อย่างแม่นยำเรามาดูปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการปี 2568 กันเลย เดือนตุลาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 วันนี้ โอนรอบ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 เดือนพฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เดือนธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม 2568 หมายเหตุ ข้อมูลอ้างอิงจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เป็นจุดที่อาจมีความเห็นต่างได้บางคนอาจมองว่าการรับเงินเดือน2รอบช่วยให้บริหารจัดการเงินได้คล่องตัวขึ้นแต่บางคนก็อาจคิดว่ายุ่งยากและไม่จำเป็นคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร คำถามชวนคิด คุณเลือกรับเงินเดือนรอบเดียวหรือ2รอบ และมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบนั้น มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลย เราอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคน